ตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่มนะฮะกำลังออกจากแมคโครฮะ หลังจากซื้อโครงไก่เรียบร้อยแล้วก็จะกลับบ้านนะฮะ ถึงบ้านก็ประมาณ4 ทุ่มนะฮะ ประมาณ1 ชั่วโมงนะ ระยะทางก็30 กิโลนะ จากเมืองตราดไปถึงบ้านนะด่านชุมพลนะ ไฟเขียวนะผ่านเลยฮะ วันนี้ออกจากบ้านมา 4:15 นะ ก็ 16.15 นาทีนะ ก็ตอนนี้ก็เข้าไป3 ทุ่มพอดีฮะ มาถึงบ้านก็4 ทุ่ม ผ่านหลายอำเภอฮะ บ่อไร่ เขาหมิง แหลมงอบ แล้วก็อำเภอเมืองตราดสุดท้ายนะ เท่ากับ4 อำเภอฮะ อำเภอบ่อไร่แล้วก็ไปอำเภอเขาหมิง แล้วก็อำเภอแหลมงอบแล้วก็มาถึงอำเภอเมืองตราดตอนนี้นะ ก็กลับบ้าน จากอำเภอเมืองก็ไป อำเภอบ่อไร่ต่อนะฮะก็ รอบจังหวัดตราดเลยแล้วเนี่ยวันนี้ ยังไม่รอบดีฮะต้องไปคลองใหญ่อีกโอ้ไกล อีกเกือบ100 กิโล ตอนนี้ก็เข้าสะพานแม่น้ำตราดนะ ตรงนี้เขาเรียกตำบลเนินทรายนะฮะอำเภอเมืองตราด ที่เห็นข้างหน้าฮะ ก็มีเป็นร้านนะ ร้านสหกรณ์นะ จังหวัดตราดนะฮะ ร้านสหกรณ์จังหวัดตราดจำกัด อยู่ตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันเนี่ย ตรงไปข้างหน้าก็ไปอำเภอคลองใหญ่ฮะติดชายแดนกัมพูชานะ ก็ประมาณอยู่84 กิโลนะ คลองใหญ่ ซ้ายก็กลับบ้านเราก็ผ่าน อากาศตอนนี้ก็ถือว่าก็ไม่หนาวไม่เย็นอะไรเกินไปนะ อยู่ในโซนที่ ไม่เย็นเกินไปไม่หนาวเกินไปนะ หลักกิโลบอกว่า ไปที่บ้านด่านชุมพล28 กิโลฮะถ้าไปบ่อไร่ก็45 กิโล
กลางดงควันปืน ที่เฝ้าอยู่สู่เราร้าย ได้รับจดหมาย
ฟังเพลงไหมฮะ
ของสมชายเจ้าทรงเออยู่กลางท่านนาเป็นเวลา ไม่คำหนึ่งนึกเดียว จอมอนเลือดทอง เพียงใส่คอโบกสีฟ้า ที่ฟ้า โบราณ เริ่มเข้าป่าไม่แลเร็วหายเดินหายเที่ยวหาเที่ยว นั่งยิ้มคนเดียวใจเหลวจะโค้งตัว เสียงปืนลั่นฟัง ตื่นผวังผ่านหัวอกไว้ที่ ยกเคารพเสียงกลน น้อย ของ หลาย ที่ไม่ ไว้ใจ จอ โย แล้ว ได้ รัก เสียงเพลงหลังฟัง ติดความข้ามหัวอก ว่าเอ็นอกลูกผู้รบ จอ เสียงที่ไม่เสีย ใจ โอ โย ได้รัก เจ้ารถกันได้ไหม จะบอก เธอก็ไม่ได้ เธอตาไม่ไหว ไป อาที
เขตบริเวณนี้ก็ เนินทรายนะตำบลเนินทรายจะกว้างใหญ่หน่อย